Hi guys, welcome to your science class. It's me again, Teacher Pui, and for today we are going to talk about taking care of plants. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Science มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต้นไม้ค่ะ First of all, we are going to review the last lesson. ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปครั้งที่แล้วก่อนนะคะ Pot pot หม้อ หรือกระถาง Place place แทนที่ หรือใส่ Have have มี Soil soil ดิน Enter enter เข้าไป เข้าไปใน Make make ทำ หรือก่อขึ้น Hole hole รู หรือหลุม These are new vocabularies for today. เหล่านี้คือคำศัพท์ใหม่สำหรับวันนี้ค่ะ Is is อยู่ Under under ภายใต้ ข้างใต้ To to ถึง ที่จะ ไปสู่ เพื่อ Grow grow เจริญเติบโต With with กับ หรือด้วย Will will จะ Placed placed ถูกแทนที่ ใส่ไว้ หรือวางไว้ Wilt wilt แห้งเหี่ยว Does not does not ไม่ Get get ได้รับ Contain contain บรรจุ จุ หรือมี Absorb absorb ซึมซับ ดูดซับ From from จาก มาจาก Through through ผ่าน Their their ของพวกเขา Root root ราก Plant needs sunlight to grow and make food. The plant will grow well with sunlight. พืชต้องการแสงแดดเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและการสร้างอาหาร พืชจะเจริญเติบโตได้ดีด้วยแสงแดด If the plant is placed in a box, the plant does not get sunlight. The plant will wilt and die. ถ้าพืชถูกใส่ไว้ในกล่องปิด พืชจะไม่ได้รับแสงแดด สุดท้ายพืชก็จะเหี่ยวและตายลงในที่สุด Air contains oxygen and carbon dioxide that plants need to survive. ในอากาศมีออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชต้องการใช้เพื่อความอยู่รอด Plants absorb water and nutrients from the soil through their roots. พืชดูดซับน้ำและสารอาหารจากดินโดยผ่านรากของมันเอง It's time to do homework. ถึงเวลาทำการบ้านแล้วค่ะ Exercise C. Look at the pictures. Fill in the blanks with the correct answer. แบบฝึกหัด C ให้เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ และนำคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง สามารถใช้คำซ้ำได้นะคะ It's time to say goodbye again. Thanks for watching. ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม See you again next time. Goodbye.